สวัสดีครับ เบียร์พัทลุงนะครับ วันนี้เอาเหรียญอาจารย์นำนะครับ รุ่นแรกปี 19 นะครับบล็อกจีวรจุดหลังผดนะครับ สวยๆ เดิมๆ เลี่ยมวินเทจเลี่ยมเก่านะครับ มาให้เพื่อนๆชมกันองค์นี้สวยมากผมจะบอกให้ผิวโคตรดีเลยนะครับ ผิวเดิมๆนะครับ ดูตามรูปได้เลยนะครับ จมูกดีๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่กล้องให้ดูนะ จมูกนี่นะครับ ไม่โดนเลยนะครับ แล้วผิวเนี่ยพอส่องมานี่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นลุ้งเลยนะ ผิวเดิมๆนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าจริงๆนะครับ ประกันเลี่ยมเก่าให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เลี่ยมใหม่แล้วมาทำเก่าหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นเลี่ยมโบราณงานโบราณมาเลยนะครับ ผิวสวยมากนะครับ เส้นหน้าผากยังคมชัดนะครับ พระไม่เสียผิวไม่อะไรเลยนะครับ มีแค่กรอบลานไปแค่นั้นเองนะครับ กรอบลานไปแค่นั้นเองเนี่ยผิวเดิมๆนะครับ นี่มีจ้ำๆม่วงๆตามอายุของเหรียญนะครับ สร้างตอนปี 2519 นะครับ นี่คือเหรียญรุ่นแรกนะครับบล็อกประสบการณ์นะครับบล็อกจีวรจุดหลังผดนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ